สวัสดีครับนะวันนี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นช่างซ่อมกระเป๋าเดินทางเพราะว่า
ไม่ทิ้งเลยคะ
โอ้ใบนี้เสียดายครับนะไปเดินดูในห้างลดราคากระเป๋าเดินทางดูแล้วก็ไม่ถูกใจเพราะดูแล้วมันรู้สึกไม่ทนเปราะบางอันนี้นะครับโอ้โหแบบใช้มาแบบคงทนนะ
เห็นบอกว่าล้อเสียแล้วใช่ไหมคะ
นั่นแหละกระเป๋าเดินทางเนี่ยเนาะน่าเสียดายก็คือเพราะว่า
ลากไม่ได้เลย
กระเป๋าเนี่ยมันยังทนอยู่ยังดีนะครับแต่ว่าเสียดายเนี่ยล้อเนี่ยลูกยางยางมันมีอายุเนาะพอเราใช้นานๆหลายปีแล้วเนี่ยยางมันก็เปื่อยแตกออกนะเนี่ยเนี่ยกลายเป็นเนี่ยเวลาลากแล้วมันก็ดังก๊อกเก๊กก๊อกเก๊กรบกวนชาวบ้านไปหมดนะ
โอ้โอ แล้วทำยังไงคะลงทุนไป
โอ้ ก็
ซื้ออุปกรณ์ไปเท่าไหร่คะ
คิดไปคิดมาจะไปซ่อมร้านก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะคิดเท่าไหร่เพราะว่าใบนี้ก็เก่าแล้วนะครับนะแต่เสียดายเนาะก็อย่างว่าเนาะก็คิดอยู่ในใจแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีจะซ่อมเนี่ยจะรื้อจะถอดแต่ว่ารุ่นเก่าเนี่ยมันหาล้อสมัยนี้ยากนะล้อสมัยนี้มันจะเป็นคนละแบบกันนะแล้วก็เปิดดูใน Lazada ก็ดีใน
ราคา
Shopee ก็ดี
ประมาณเท่าไหร่คะ
มันหาขนาดไซส์เนี่ยไม่มีอ่ะ
อ๋อ ที่สำคัญคือไม่มีขนาด
ปัญหาคือใช่ใช่เพราะว่านี่เป็นล้อรุ่นเก่าเนาะ
ไม่มีไซส์
นะก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ
อ๋อ อื
ก็
ม
คิดอยู่ว่าจะซ่อมจะซ่อมขอสติปัญญาจากพระเจ้าจะทำอย่างไรดีที่จะแก้ไขปัญหานี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะคำตอบของพระเจ้ามานะพระเจ้าก็ให้สติปัญญามานะครับก็นะความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดแห่งสติปัญญาขอบคุณพระเจ้านะเรื่องเล็กๆน้อยๆพระเจ้าก็ทรงตอบให้มีความคิดมีไอเดียขึ้นมาว่า
แล้วตกลงซ่อมได้
ได้ได้ซ่อมไม่เสียตังค์สักบาทเดียว
เออขอขอดูขอดูค่ะ
โอเค เนาะ ก่อนอื่นนะครับอย่างแรกเลยนะไปร้านมอเตอร์ไซค์นะครับไปขอยางใน
ไปทำอะไรคะ
ไปขอยางใน
อันนี้ยางในหรือคะ
ใช่ ยางในเก่าที่มันเสียแล้วเนี่ยนะเราไปขอยางในจะมีหลายไซส์นะเราก็ดูว่าขนาดของล้อเราเนี่ยมันขนาดไหนแล้วเราก็ไปขอยางในจากร้านมาฟรีไม่เสียตังค์นะมอเตอร์ไซค์ที่เราร้านที่เราไปซ่อมประจำนะครับนะหรือไปซ่อมประจำไปขอเขาเขาก็ให้เพราะว่าเขามีเยอะแยะนะครับกองเต็มร้านหมดนะเสร็จแล้วเราก็มาดูขนาดของล้อนะแล้ว
อ๋อ อืม แสดงว่าเอามาตัด
เราก็ ใช่เราก็มาตัดนะความกว้างนะครับเท่าไหร่เนาะเราก็ตัดให้ได้ไซส์ของมันออกมานะครับนะนะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ยากครับ
ไม่ยาก
นะ เมื่อพระเจ้าให้ปัญญานะ
เอาละแล้วทำยังไงต่อ
สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็สามารถที่จะทำออกมาเป็นผลงานนะที่เป็นประโยชน์ได้นะ
ไหนดูซิดูซิ
โอเค อันนี้ล้ออันนี้เสียมากนะครับคือยางที่หุ้มไว้เนี่ยมันสึกหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันก็
โอ้เอายางนี้ใส่ใช่ไหมคะ
ไอ้มาใช่เรายางเนี่ยใส่เข้าไปเนาะ ก็ ช่วงนี้ก็ต้องใช้แรงนิดหน่อยนะครับเพื่อจะดึงให้ยางเนี่ยมันเข้าไปเข้าที่นะโอเค
ต้องช่วยไหมต้องช่วยไหม
ก็ ออกแรงหน่อยนะครับนะ
เอาละจับกระเป๋าให้
อืมนะเห็นไหม นะเข้าแล้วก็ปรับให้มันได้ที่นะครับ
อ๋อกระเป๋าใบนี้กลายเป็นมอเตอร์ไซค์เคลื่อนที่เลยใช่ไหมคะ
อ่าเราใส่ยางให้มันเนาะเพราะว่ายางของมันอะ แตกไปแล้วมันเก่าไปแล้วอุ้ยหลุดออกมาทีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ได้ไหม ระวังเจ็บมือนะคะ
อืม
ต้องมีอะไรช่วยไหม
เพราะว่า อันนี้มันจะฟิตหน่อยนะครับ ยางในมันมีหลายไซส์เนาะเราก็กะให้มันพอดีพอดีแต่ว่าอย่าให้มันหลวมนะถ้าหลวมมันก็จะหลุดง่ายเนาะครับแต่ว่าถ้าเราเอาแบบที่มันรัดหน่อย มันก็จะช่วยให้มัน อ่าตึงนะแล้วก็ ยึดแน่นนะ ใส่เข้าไปนะครับปรับให้มันเข้าที่นะ โอเค
อ้าวเพื่อนๆมาดูนะ
ถ้าเราตัดใหญ่ไปเราก็เอาคัตเตอร์มันเล็มมันออกนะครับให้มัน
วันนี้
ไซส์ขนาดพอดีพอดีเนาะ
เรามาดูช่างซ่อม
อันนี้ช่างจำเป็นนะ
กระเป๋านะ
เพื่อความประหยัด
เพื่อความประหยัด
แล้วก็ อย่างว่าเนาะเราก็ต้องประหยัดทุกวันนี้นะรายได้ต่างๆมันก็ต้องใช้อย่างประหยัด นะแต่ว่า สิ่งที่สำคัญนะ พระเจ้า นะครับนะเราพึ่งพาพระเจ้าได้ทุกเรื่องนะครับอย่างที่บอกนะครับนะเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะ
อืม
เรื่อง อะไรก็แล้วแต่อย่าคิดว่าพระเจ้า ไม่สนใจนะอันนี้ก็คิดมานานนะว่าจะหาวิธีทำยังไงจะไปหาซื้อ ดูตลอดดูใน Lazada ในชิป Shopee ดูเพื่อจะให้ได้ยาง
อ
มาล้อมาใส่แต่
ืม
ดูแล้วก็หาล้อขนาดนี้ไม่ได้เนี่ย
ไม่มีไซส์ใช่ไหม
รูปแบบนี้นะครับถ้าเป็นล้อในสไตล์แบบนี้นะ นะไปซื้อไปหายางในมานะครับไม่ต้องซื้อนะครับแล้วก็ตัดตัดอันนี้คือถ้าเราใส่แค่วงเดียวเนี่ยนะมันก็ยังบางเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ซ้อน
อืม โอ้ใส่อีกชั้นหนึ่ง
ใช่เราก็ซ้อนเข้าไปนะ นะ
โอ
ออกแรงหน่อยออกแร้งหน่อย
มีการซ้อนอีกชั้นหนึ่งเพื่อนๆ
ซ้อนเข้าไป ให้มันมีความหนาขึ้นมาอืม
โอ้โหซ้อนสองชั้นเลย
เห็นไหมครับ อ่าสองชั้นแล้วโอเค
กระเป๋ามอเตอร์ไซค์ใบนี้
นะ สองชั้นก็ยังไม่พอนะครับนะ
อ๋อมีอีกชั้นหนึ่ง
เราก็ต้องเพิ่ม
โอ้โห
เข้าไปอีกนะ เพราะว่ามันจะได้
จะเอากี่ชั้นเนี่ย
มีความหนาแล้วมันก็จะลากแล้วมันก็จะนุ่มนวลนะครับนะโอเคแล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีก
ไหวไหมเนี่ย
นะ
เอาลงที่พื้นไหม จะได้ง่ายนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยู่มันนี่แหละ เดี๋ยว
ดูซิเพื่อนๆกระเป๋ามอเตอร์ไซค์เพราะว่าชั้นนี้ตอนนี้หนาขึ้นแล้วดึงยากนะคะ
มันจะยากนิดนึงเพราะว่า ครับมันมีความหนาขึ้นเนาะ
เออ ดึงไม่ง่ายเลย
โอเค นะ เราก็ค่อยๆซ้อนเข้าไปเรื่อยๆปรับเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ซ้อนปรับเข้าไปเรื่อยๆเนาะ นะโอเคตอนนี้นี่สามชั้นละ
สามชั้นละ
นะครับโอเค
โอเค
เราจะใส่อีกชั้นหนึ่งนะ
โอ้ เอาอีกชั้นหนึ่ง
อ่า เพื่อให้มันมี หน้ายางนะครับที่หนาขึ้นนะ มันจะได้
โอ้โห
มีความนุ่มนวลเนาะ
ไหวไหมเนี่ย ชั้นที่สี่แล้วเพื่อนๆ อืม กระเป๋ามอเตอร์ไซค์มาแล้ว
โอเค
อันนี้เรียกว่า <coughs> ขาดชั้นหนึ่งก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อนๆ สี่ชั้นเลย
โอเค สี่ชั้นแล้วเห็นไหมครับ
โอ้โห
ออกมานี่ อ่าแล้วก็แนะนำนะครับแต่เมื่อเรามียางในที่ เราสามารถตัดออกมาแล้วเนี่ยข้างนี้เห็นไหมครับแต่ถ้าใช้อีกไม่นานมันก็จะแตกเพราะว่ายางมันก็กรอบแล้วนะหมดอายุแล้วเพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะป้องกันก่อนที่มันจะแตกเนี่ย
หนึ่งชั้นใช่ไหม
เราก็ใส่ไปหนึ่งชั้นเนาะเพื่อห่อหุ้มืมันนะครับกันการกระแทกการเสียดสีต่างไม่ให้มันแตกเร็วเกินไปแล้วก็ทำให้เราต้องมานั่งลำบากอีก
อ ม
โอเค นะ
เพื่อนเพื่อนเห็นไหม
ใส่เข้าไปหน่อย
นะ กระเป๋ามอเตอร์ไซค์กำลังจะ
ฝั่งนี้จะยากหน่อยเพราะว่าฝั่งนี้
มันไม่ได้แตกใช่ไหม
ยาง ล้อมันไม่แตกมันจะมีความหนา
ล้อมันไม่ได้ไม่แตกมันหนามันกว้างนะเพื่อนๆ
อืมอืม ใช้แรงหน่อย
อืม
โอเค
ใช้แรงหน่อยโอ้โห
ได้แล้ว
สำเร็จแล้ว
ปรับให้มันเข้าที่นะครับ
อืม
มันก็จะช่วยลุ่มช่วยช่วยรับแรงกระแทกของยาง ที่มันสึกที่มันกรอบแล้วเนี่ยนะ นะครับโอเคแค่นี้แหละ
โอ้โห
นะก็เสร็จแล้วถ้า อ่า จะให้ รู้สึกว่าเพื่อมันจะติดแน่นเนาะก็อาจจะใช้กาว นะกาวร้อนนะ กาวช้างก็ได้นะครับหยอดนิดนึง
โอ
นะเพื่อมันจะเกาะติดเนาะกันมันหลุดออกมานะ
้ ยิ่งช่วงนี้ปีใหม่แล้วนะเพื่อนๆกระเป๋าเดินทางเสียไหม
อ่า แต่ว่าเข้าใจว่านะ
เนอะ มาหามา
แค่
ดูวิธีซ่อมกระเป๋าเดินทางของอาจารย์แซมนะ
อืม
ได้แล้ว ได้แล้ว
โอเค
โอ้โห
อ่าทดลองดูเห็นไหมนะ
ลองยกดูซิ โอ้โห
ลากได้สบายไม่มีเสียงรบกวนนะ
ไปเที่ยวไหนไปเที่ยวไหนอาจารย์
ที่ผ่านมานี่ลากที่สนามบินนี่เสียงไอ้พลาสติกมันกระแทกกับพื้นดังกรึกกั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 กชาวบ้านมอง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 กระเป๋ากระเป๋าใครวะอู้
เออ แค่ เออ
เสียงรบกวนทั่วสนามบินเลยแต่ว่าวันนี้นะครับซ่อมเสร็จแล้วนะต่อไป
แค่ลากเข้าบ้านก็เกรงใจเขาแล้วใช่ไหมอาจารย์แซม
เราลากไปก็ สบาย ครับโอเค
โอเค
ใครมีกระเป๋ารุ่นนี้นะครับแล้วล้อแบบนี้นะ นะดูตัวอย่างที่ผมทำนะครับไม่เสียตังค์สักบาท เนาะเสียแรงนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ
เออเสียแรงใช่ไหม
ง่ายนิดเดียวขอบคุณพระเจ้านี่คือสติปัญญาที่พระเจ้าให้คิดอยู่ตั้งนานว่าจะซ่อมยังไงนะ
ไม่ได้เสียสตางค์ขอบคุณ โอ
ก็
้
เมื่อคืนนี้คิดขึ้นได้ว่าโอ้ ไปหายางในมาหุ้มวันนี้ไหมเนาะเมื่อเช้าก็พยายามดูดูอยู่ว่าเออมันจะเป็นไปได้ไหม นะแล้วก็สายๆก็เลยไปขอยางในที่ร้านมอเตอร์ไซค์ข้างหน้านี้นะครับนะข้างถนนนี่แหละเนาะก็
อ่า
ซ่อมเสร็จแล้วครับเนาะไอเดียดีๆนะแบ่งกัน
เอาละ